หลังจากที่คลิป Cookie Run เพิ่งได้ลงไปเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ Sword Art Online Alicization Rising Steel ก็มีกาชาของอลิสหูแมวมาแล้วนะคะทุกคน สอบเป็น Special Unital Ring อุ้ยคือแบบอลิสหูแมวอ่ะ คือน่ารักอ่ะ แต่นะ แต่ดวงเราเพิ่งไปกับอีดิทไม่ใช่เหรอ <laughs> ทุกคนดูดิ เฮ้ย เฮ้ย เป็น Charge Field ด้วย Recollection Field ใช่ไหม Charge Recollection Field โอ้ สุดยอดอ่ะ เฮ้ย มี The Eternal ด้วย โห โอ้โห เดี๋ยวนะ เราเพิ่งลงคลิป <laughs> อีดิทไปด้วยไม่กี่วัน แล้วก็เพิ่งลง Cookie Run Kingdom ไปนะคะ โอ้โห นี่มาอีกแล้ว แล้วเราจะเกลือไม่แน่ธาตุน้ำอีกแล้วด้วยค่ะทุกคน แต่นั่นน่ะคืออลิสหูแมวน่ารักอะทุกคน ว่าแต่ โอ้ เอโต โอเค ก่อนสุ่มตู้เมนหลักเดี๋ยวขอสุ่มอันนี้ก่อนนะคะทุกคน และเดี๋ยวคลิปวิธีสอนจะทำแยกอีกคลิปหนึ่งต่างหากนะคะ ไปที่ 10% ก่อนค่ะ ไป
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。かしこまりました。バーストエレメント。
อันนี้ 10% เรท 4 ดาวใช่ไหม อ๋อ มันจะไม่การันตี โอเค งั้นมาที่ 30% ก่อน ไป 2 เลยจ้ะ น่าจะเกลือเหรอเราว่า
かしこまり。バーストエレメント。
โอเค อ่ะ เกลืออีกอ่ะ ต่อมาที่ 50% นะคะ
お待たせ。かしこまりました。バーストエレメント。
อย่าบอกนะเกลือ <laughs> โอเค ต่อมาคือการันตี 4 ดาวแล้วค่ะ ซึ่งเป็นการ์ดเมนหลักนะคะ ก็ไป เราขอตัวใหม่ๆอ่ะ <laughs>
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
เราขอตัวใหม่ๆนะ
かしこまりました。バーストエレメント。
ทำไมเล่นกับน้องอย่างนี้มันการันตีเลยนั้นน่ะ เฮ้ย ได้ลิซาเบธชุดนอนนะ <laughs> เรียกชุดนอนได้ไหม มันซ้ำมาก มันซ้ำว่ะพี่ โอเค เรามาตู้เมนหลักแล้วค่ะ ก็คือตู้อลิสนะคะ มาค่ะ มาพบกับความเกลือกันค่ะทุกคน ไป เออ เกลือแน่นอน
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。かしこまりました。
หูแมวน้องอ่ะ
System call. Generate Aerial Element.
หูแมวน้องอ่ะ
Burst Element.
โอ้โหเงียบเชียบเลยอ่ะ เฮ้ย มีหวังไหมทุกคน มันจะมีหวังให้น้องไหม โอเค งั้นเดี๋ยวลองกดไปเรื่อยๆค่ะ สรุปอัดคลิปปุ๊บเกลือ <laughs> โอ้โห แทบอยากกดสคริปต์ มันคนที่6แล้วนะ อ่ะ 3ดาวมาแล้ว 8แล้วเด้อ อ้า ไม่มาจริงเหรอ เกลือทุกคน โห มาให้เสียน้ำตา <laughs> เกลือเดี๋ยวค่ะทุกคน ก็เกลือค่ะเนาะ โอ้ ไม่น่าเลย <laughs> ไม่น่าเลยทุกคน ก็นั่นแหละค่ะ ตู้มาแล้วก็เกลืออยู่ดีค่ะ <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอตู้พิกอัพก็ได้ เนาะ รอตู้พิกอัพดีกว่า
贈り物が届いてるよ。ちゃんと早めに確認しなよ。
ก็โอเคค่ะ แล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปสอนวิธีเล่น Sword Art นะคะ สวัสดีค่ะ
不思議ですね。